สำหรับเรื่องแรกนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่เรื่องดีกันก่อนแล้วกันนะครับล่าสุดทาง First Citizen นะครับได้ปิดดีลในการซื้อกิจการทั้งหมดของธนาคาร Silicon Valley Bank เรียบร้อยแล้วในณขณะนี้นะครับนะก็ซื้อวงเงินเนี่ยไปราวๆ6แสนล้านบาทนั่นแหละนะครับนะก็ถือว่าทำให้ตอนนี้ถ้าเราดูนะฮะหุ้น First Citizen คึกคักขึ้นมาได้เพื่อนๆนะถือว่าเป็นหุ้นแบงค์ที่น่าจะแรง ระดับต้นๆแล้วกันในขณะนี้นะครับแรงกว่าคริปโตนะเพื่อนๆนะพุ่งมา 48.49% นั่นแหละนะครับนะก็ถือว่าช่วงนี้โหดใช้ได้นะครับผมสำหรับหุ้นแบงค์ไม่รู้ว่าหลังจากนี้ แบงค์ต่างๆจะกลับมาคึกคัก กันหรือไม่นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าใครจำกันได้นะหุ้นแบงค์ลงกันทุกที่นะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นทางสหรัฐทางเยอรมันรวมถึงทางฝั่งไทย ก็เลยได้วนลงกันหมดทั้งโลกนั่นแหละนะครับเพราะว่าคนกังวลในเรื่องของสถานการณ์แบงก์ต่างๆว่าจะล้มเป็นโดมิโนอะไรในอนาคตหรือไม่แต่ก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เริ่มที่จะคลี่คลายกันมาได้บ้างแล้วบางส่วนนะทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่รู้ว่ามันจะจบหรือยังเนาะสำหรับวิกฤตในด้านของธนาคารนะครับอันนี้ไม่มีใครรู้อยู่แล้วนะฮะแต่ก็ถือว่าตอนนี้ โอเคแหละเริ่มพอมีอาการยิ้มได้บ้างนะครับนะเริ่มพอยิ้มได้บ้างในขณะนี้นั่นแหละนะครับรวมถึงนะครับทาง Goldman Sachs Morgan Stanley นะฮะ Wells Fargo Citigroup JP Morgan ตอนนี้ก็ถือว่าคึกคักขึ้นมาได้บ้างในตอนนี้นะครับนะก็ยังไงแล้วต้องรอดูกันต่อไปนะว่าในเช้าวันนี้หุ้นไทย ในด้านของฝั่งธนาคารจะมีอาการเป็นยังไงนะก็ขอให้เป็นวันที่ดีแล้วกันนะครับสำหรับแฟนๆสายแบงค์ทั้งหลายนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องไม่ดีกันบ้างนะครับเพื่อนๆนะก็โอเคพูดข่าวดีไปนิดนึงนะฮะขอมาดูเรื่องคริปโตที่ดูมาว่าจะไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ถือว่าเป็นข่าวที่แบบผมว่ามันก็เบื่อๆนิดนึงนะหรือว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่จะหนักหนาสาหัสอะไรสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าล่าสุดทาง CFTC นะครับเพื่อนๆหรือว่าหน่วยงานกำกับดูแลสินค้าโภคภัณฑ์ ได้ออกมายื่นฟ้อง CZ หรือว่ายื่นฟ้องทาง CEO Binance นั่นแหละนะครับว่า ขัดต่อข้อกฎหมายในเรื่องของตัวกฎหมายของตัวอะไรอะการเทรดที่เป็น future นะหรือว่าเป็น derivative นั่นแหละนะครับนะก็ถือว่าไม่รู้ขัดยังไงเหมือนกันนะเพื่อนๆอันนี้ก็ต้องไปว่ากันในเรื่องของรายละเอียดอีกทีนึงเนาะแต่ก็โอเคเบื้องต้นเนี่ยฟ้องไว้ก่อนนะครับตอนนี้ฟ้องก่อนว่าขัดในเรื่องของข้อกฎหมายในเรื่องของการเทรด future นั่นแหละนะครับนะอันนี้ทางฝั่งสหรัฐนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงนั่นแหละนะครับซึ่งพี่ติซีซีก็ได้ออกมาทวีตนะครับบอกว่า4นะฮะ4 4ซึ่งหลายคนก็คงงงนะฮะว่า4คืออะไรนะครับนะพี่ติซีซี่4คืออะไรนะครับ4เนี่ยก็คือ ignore FUD fake news แล้วก็การโจมตีต่างๆนั่นแหละนะครับนะอันนี้ให้ไว้ตั้งแต่ตอนช่วงต้นปีในวันที่3มกราคมที่ผ่านมาแล้วนั่นแหละนะครับนะก็ถือว่า <laughs> มีคนแซวฮาๆนะฮะบอกว่าพี่ติซีซี่จะบอกว่า4แบบเนี้ย ไปจนแก่นะฮะหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าจะโดนโจมตีแบบนี้ไปจนแก่นั่นแหละนะอันนี้ก็แซวเล่นนะก็ถือว่าเป็นในหนึ่งเรื่องที่ผมคิดว่าหลายคนก็คงจะเฉยๆนะในเรื่องของการโจมตี Binance เพราะว่าก็มีมาแบบนี้ทุกปีอยู่แล้วเนาะโดยเฉพาะช่วงตอนปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหมาเพียบเลยนะครับรวมถึงในช่วง bull market ตอนปี 2021 ก็ยังโดนนะอันนั้นโดนทางฝั่ง อังกฤษนะครับถ้าใครจำมาได้นะขนาดนั้นเนาะแล้วก็ตอนปี 2022 ก็โดนทางฝั่งสหรัฐตอนนี้ก็ยังโดนอยู่นะครับตอนนี้ก็ยังโดนอยู่ก็ยังไงแล้วขอเอาใจช่วยแล้วกันนะครับสำหรับแฟนๆ Binance นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ทางฝั่งเคนยากันบ้างนะครับซึ่งล่าสุดทางประธานาธิบดีนะครับคุณวิลเลียมลูโตนะฮะได้ออกมาพูดในเรื่องของ คำแนะนำแล้วกันเนาะสำหรับประชาชนของเขานะครับว่า ไม่ควรแล้วกันนะที่จะถือเงินดอลลาร์ ในเร็วๆนี้นะครับเพื่อนๆนะหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าเขามองว่าดอลลาร์เนี่ย ควรที่จะเอามันออกไปหรือว่า get rid of them นะครับหรือว่าไม่ควรที่จะถือนั่นแหละนะครับรวมถึงก็ยังได้พูดด้วยนะฮะว่า the market will change within a few weeks นะครับเพื่อนๆหรือว่าตลาดมันจะเปลี่ยนภายในช่วงแบบไม่กี่สัปดาห์หลังจากนี้นะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆหมายความว่าดอลลาร์จะมีอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปรอดูกันต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยถ้าเราดูในเรื่องของข้อมูลต่างๆก่อนหน้านี้นะฮะจะสังเกตนะว่ากลุ่มประเทศ BRICS เนี่ยหรือว่า BRICS เนี่ย ตอนนี้นะครับถ้าเราดูนะก็คือ GDP เนี่ย to the roof ขึ้นมาเรื่อยๆถูกต้องไหมขึ้นมาตั้งแต่ตอนอันนี้คือตั้งแต่ตอนปี 1995 นะขึ้นมาเรื่อยๆจนในณขณะนี้ flip หรือว่า cross กันแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของ GDP เปรียบเทียบกับ G7 หรือว่า BRIC หรือว่าทางฝั่งไม่ว่าจะเป็น บราซิลรัสเซียอินเดีย China South Africa เนี่ยหรือว่าโซน BRIC เนี่ย เปรียบเทียบกับโซนฝั่งยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นแคนาดาฝรั่งเศสเยอรมันอิตาลี Japan UK สหรัฐเนี่ยตอนนี้ดูมาว่าจะ cross กันแล้วในตอนนี้นั่นแหละนะอันนี้ผมไม่รู้มันจะเกิดอะไรหลังจากนี้หรือเปล่านะครับผมคงจะ ในเรื่องของมหาภาพแบบนี้อันนี้ก็ต้องไปว่ากันไปรอนักวิเคราะห์นักวิชาการกันต่อไปอีกทีนึงแล้วกันนะแต่ก็ถือว่าช่วงนี้โอ้โหเรียกได้ว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันนะคลุกรุ่นนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆวิกฤตโควิดแบงก์ ดอกเบี้ยตอนนี้ BRICS flip หรือว่า cross ตัว G7 อีกผมก็มันจะมารวมอะไรกันตอนนี้นะฮะงงดีเหมือนกันนะฮะก็ว่ากันไปนะฮะแต่ก็ถือว่าสิ่งที่น่ากังวลใจไม่น้อยก็เป็นเรื่องของนักลงทุนต่างๆนั่นแหละนะที่อาจที่จะโอ้โหช่วงนี้ตลาดค่อนข้างเอาแน่เอานอนยากมากแล้วก็ผันผวนแบบ ข่าวดีกลายเป็นร่วงข่าวไม่ดีกลายเป็นขึ้นนะฮะยังไงก็ระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยแล้วกันในช่วงหลังๆโดยเฉพาะในช่วงนี้นั่นแหละนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทุกวิกฤตมันมีโอกาสเสมออยู่แล้วนะครับผมพี่เบิร์ดมานิดนะฮะได้บอกนะว่า วิกฤตเนี่ยโอเคมีความน่ากลัวนะครับแต่ต้องไม่กลัวที่จะเข้าไปหาความจริงในวิกฤตนั่นแหละนะครับเนาะซึ่งถ้าใครติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยจะสังเกตได้อยู่แล้วนะฮะว่าหลายๆคนที่เป็นเศรษฐีเนี่ยก็จะรวยในช่วงที่เกิดวิกฤตนี่แหละนะครับผมซึ่งที่ฉะนั้น มีวิกฤตก็ต้องมีโอกาสถูกต้องไหมเหรียญไม่มี2ด้านไม่มีขาวไม่มีดำมันมีเงา มืดเงาสว่างอะไรแบบนี้นะครับยังไงก็ต้องรอดูว่าวิกฤตในครั้งนี้ใครจะ รวยจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ อันนี้ก็ต้องไปรอดูกันต่อไปนะครับ แต่พอตลาดมันเฉลยแล้วเนี่ยโอเค ในช่วงนั้นมันก็อาจจะสายเกินไปแล้วหรือไม่พอเรารู้แล้วว่าเฮ้ยคนนี้รวยจากวิกฤตตอนนั้นมันอาจจะไม่ใช่โอกาสสำหรับเราก็ได้แล้วถูกต้องไหมฮะอันนี้ก็ถือว่าต้องไปหาความจริงนะครับ ต้องไปหาความจริงกันต่อไปนะนี่เป็นคำแนะนำจากพี่เบิร์ดนั่นแหละนะฮะลองเข้าไปดูในคลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับที่ทางประธานาธิบดีของฝั่งเคนยาเนี่ยจะออกมาบอกว่าให้ อย่าไปถือดอลลาร์นะครับเพื่อนๆนะก็ ไม่รู้จะไปถืออะไรเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าถือ เงินเคนยาเชลลิงเนี่ยก็อันนี้คือถ้าเปรียบเทียบกับเงินดอลลาร์นะถ้าเราดูนะครับตั้งแต่ตอนปี 2020 มูลค่าลดลงมาถึง 23% นะเพื่อนๆนะอันนี้ก็ถือว่า ชาร์ตไม่สวยเลยนะครับชาร์ตไม่สวยเลยในขณะนี้ลงมาเรื่อยๆเลยนะสำหรับในเรื่องของ KES USD นั่นแหละนะครับแต่ทั้งนี้นั้นผมคิดว่าอนาคตเขาก็คงจะมีการหาทางออกอะไรกันหรือไม่นะครับเพราะว่าล่าสุดทางเคนยาเนี่ยก็ตอนนี้เซ็นสัญญานะครับกับทางซาอุดิอาระเบียนะครับแล้วก็ UAE เพื่อที่จะซื้อน้ำมัน ไม่ใช่ด้วยเงินดอลลาร์แล้วแต่เป็นการซื้อด้วยเคนยาชิลลิงนั่นแหละนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในเรื่องของ story คนชักเริ่ม ไม่ใช้ดอลลาร์เนี่ยชักเริ่มมาเยอะขึ้นเรื่อยๆหรือว่าอยู่ในกระแสสื่อหลักกันเรื่อยๆในขณะนี้นะครับนะก็ถือว่าคนส่วนใหญ่เริ่มที่จะรู้กันแหละว่าไม่ควรใช้ดอลลาร์หรือว่าดอลลาร์จะมีบทบาทที่น้อยลงถูกต้องไหมถ้าเราติดตามข่าวสารนะครับแต่ก็แปลกๆนิดนึงเหมือนกันนะฮะก็ต้องระมัดระวังเนาะ คือด้วยความที่มันเป็นในเรื่องของคนส่วนใหญ่อะไรแบบนี้นะครับหรือว่าการที่คนมองว่าเฮ้ยดอลลาร์จะไม่ work อะไรแบบนี้บางทีมันอาจที่จะขึ้นสวนก็ได้นะเพื่อนๆอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของตัว DXY หรือว่า DXY กันด้วยนั่นแหละนะครับนะไม่รู้ว่าดอลลาร์เขาจะงัดอะไรมาเล่นทำให้ DXY หรือว่าความแข็งของเงินดอลลาร์พุ่ง to the roof ขึ้นไปหลังจากนี้หรือไม่อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าไม่มีอะไรที่ชัวร์อยู่แล้วนะครับนะซึ่งต่อให้ดอลลาร์จะ ไม่ได้ back ด้วยทองคำถูกต้องไหมก็ back ด้วยอาวุธสงครามซะเยอะด้วยนะเพื่อนๆนะยังไงก็ นะไปว่ากันในทีนึงนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไงหาจุดเข้าจุดออกจุด stop loss อะไรเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับอย่าไปถืออะไรยาว สมมติถ้าเป็น altcoin นะอย่าไปถืออะไรยาวนะครับเพราะว่าบางทีแล้วเราไม่รู้เลยว่ามันจะกลับมาได้จริงหรือเปล่านะครับแต่ถ้าถือยาวผมก็ให้อยู่แค่2ตัวนะมี Bitcoin กับ Ethereum แค่นั้นนั่นแหละนะครับแต่ถ้าเป็น altcoin ตัวอื่นเลยเนี่ยผม คือ ออกได้ก็ออกนะครับถ้าเราไม่ไหวแล้วนะแต่ถ้าใครติดมาตั้งแต่ช่วงยอดดอยแล้วออกไม่ทันแล้วนะตอนนี้นะครับแต่หมายถึงว่าคนที่แบบเฮ้ยอยากจะหาจุดเข้าอะไรแบบนี้ก็หาจุดเข้าด้วยแล้วก็หาจุดออกเอาไว้ด้วยนะครับนะยังไง มีระบบในเรื่องของการเทรดเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ โดยเฉพาะแฟนๆ altcoin นะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทางคุณไมเคิลเซเลอร์กันบ้างนะครับ ล่าสุดได้จ่ายหนี้ให้กับทาง Silvergate นะครับที่ได้กู้มาเนี่ยราวๆ205 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเรียบร้อยแล้วนั่นแหละในขณะนี้นะครับก็อุ่นใจกันไปได้เนาะหลายคนก็กังวลว่าเฮ้ยอย่างนี้พี่ใหญ่ไมเคิลเซเลอร์จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าหลังจากที่มีวิกฤตในเรื่องของ Silvergate กันไปในช่วงก่อนหน้านี้นั่นแหละนะครับตอนนี้ก็จ่ายหนี้ไปแล้วในตอนนี้นั่นเองนะครับรวมถึงมีในเรื่องของการซื้อ Bitcoin เพิ่มขึ้นอีกถึง 6,455 Bitcoin เพื่อนๆหรือว่าตีเป็นเงินดอลลาร์เนี่ยก็150ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งก็ได้ Bitcoin มาเนี่ยเฉลี่ยนะประมาณ 23,238 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ1 Bitcoin นั่นแหละนะครับทำให้ตอนนี้ทาง MicroStrategy ถือ Bitcoin ราวๆ 138,955 BTC ในขณะนี้นั่นเองนะครับนะก็ค่าเฉลี่ยตอนนี้ของพี่ใหญ่ Michael Saylor อยู่ที่ 29,000 นะครับ 29,000 ต่อ1 Bitcoin นะก็เลยดูถัวมาเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะ เงินถุงเงินถังนะครับเพื่อนๆนะคนรวยก็รวยกันไปนะฮะเงินถุงเงินถังจะร่วงมาก็ไม่สนใจซัดเต็มข้อซัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ถูกไปเองนะครับก็เลยดูซื้อถัวซื้อถัวไปเรื่อยๆเนาะสำหรับคนที่มีตังค์นะฮะแต่ถ้าเป็นชาวบ้าน คนทั่วไปก็คงจะ หมดแล้วนะฮะหมดแล้วนะรอมันขึ้นแล้วกันนะฮะอ่ะก็รอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของเม็ดเงินต่างๆที่หลั่งไหลเข้ามาในโลกคริปโตผ่านทางกองต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ETP นะครับผม Mutual Fund นะครับ OTC หรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าเป็นเม็ดเงินจากทางบริษัทห้างร้านต่างๆนั่นแหละในขณะนี้นะครับหรือว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะในเรื่องของเม็ดเงินที่หลั่งไหลเข้ามานะครับในโลกคริปโตในตอนนี้นั่นแหละนะครับก็ถือว่ามีราวๆ160ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเพื่อนๆหรือว่าตีเป็นเงินบาทเนี่ยก็ราวๆสัก 5,000 ล้านบาทละกันนะครับก็ถือว่าเป็นการ inflow หรือว่าเม็ดเงินหลั่งไหลเข้ามาเยอะที่สุดตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาตอนปี 2022 หรือว่ากลางๆปีที่แล้วแล้วเพื่อนๆนะก็ถือว่า มีแท่งใหญ่ๆขึ้นมาในขณะนี้ก็ถือว่าอุ่นใจได้อยู่พอสมควรเหมือนกันนะฮะว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าเม็ดเงินจากห้างร้านต่างๆก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาในคริปโตผ่านทางกองต่างๆที่ให้บริการกันอยู่นั่นแหละในขณะนี้นะครับก็มีอยู่หลายกองนะไม่ว่าจะเป็นถ้าเราดูนะฮะ Grayscale CoinShares นะครับ 21 Share ProShare Propose 3IQ ก็ว่ากันไปนะครับหลายๆเจ้านะก็รวมๆแล้วอย่างที่บอก159ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นแหละนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะหลั่งไหลเข้าไปใน Bitcoin นะครับเพื่อนๆนะ Bitcoin เข้าไป127ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนาะแล้วก็รองลงมาคือเป็น short Bitcoin เพื่อนๆ <laughs> short Bitcoin คือโอเคแหละบางส่วนก็ไป long Bitcoin บางส่วนไปซื้อ Bitcoin บางส่วนก็มา short Bitcoin เพื่อนๆแต่ก็ไม่ได้เยอะนะ127เปรียบเทียบกับ30ล้านนั่นแหละนะครับนะแล้วก็รองลงมาคือ โอ้นี่แปลกๆนะเพื่อนๆนะ Solana นะครับนะมีคนซัด Solana ด้วยนะครับสำหรับบริษัทห้างร้านไม่รู้ว่าเขาเห็นอะไรเกี่ยวกับ Solana หรือเปล่าก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่ก็ดูเหมือนว่าคนก็ไม่ค่อยจะเอา Solana เนาะคนชักเริ่มบ่ายหน้าหนีคนไม่ให้ความสนใจคนไม่ติดตาม Solana แล้วในขณะนี้ไม่รู้ว่าไอ้คนที่ไม่สนใจหรือว่าขอไปไม่รู้ว่าการที่มีเหรียญหนึ่งที่คนไม่สนใจมันจะถูกหยิบยกมาเล่นอะไร กันหรือไม่เท่าที่ผมดูในเรื่องของตัว NFT ต่างๆ Solana ก็ยังมีการใช้งานอยู่ไม่ได้จะมีปัญหาอะไรในขณะนี้นั่นแหละนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า Solana จะกลับมาได้หรือไม่นะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดนะครับ ตอนนี้ทาง Bybit OKX นะครับก็มีส่วนลดค่าธรรมเนียมสำหรับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ ทาง OKX มีส่วนลดถึง 20%นะยังไงอย่าลืมเข้าไปดู โบนัสพิเศษกันได้นะครับในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะแล้วก็ทาง Bitget มีส่วนลดพิเศษถึง 15%รวมถึงมีเรื่องของโบนัส 130 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับนะหมดเขตสิ้นเดือนนี้นะเพื่อนๆวันนี้วันที่ 28 แล้วนะยังไงก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งดีลดีๆและกันที่เอามาฝากแฟนๆ Crypto Dog นะครับนะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างเช่นเคยว่า not your key not your coin เนาะเราไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นถูกต้องไหมฮะยังไงแล้วถ้าใครที่ต้องการที่จะเก็บออมในระยะยาว ควรที่จะศึกษา hardware wallet กันเอาไว้ด้วยนะครับไม่ควรที่จะไปเชื่อใจตัวกลางอะไร 100%ต่อให้มี proof of reserve อย่างที่เห็นกันนั่นแหละนะฮะ ก็พิจารณาศึกษาความเสี่ยงกันเอาไว้ด้วยนะครับผมโอเคก็ยังไงเดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับยังไงช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาไลฟ์เลยนะ เดี๋ยวขอเรียนก่อนนะครับนะช่วงนี้ติดเรียนอยู่พอสมควรนะครับติดคอร์สสัมมนานะยังไงเดี๋ยวจะรีบมาไลฟ์กันบ่อยๆนะครับผมยังไงขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับก็โอเคเดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ